สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราทำเมนู ปีกไก่ชุบแป้งทอดกระเทียมจ้า ตอนนี้ก็ตกแต่งเสร็จแล้วเด้อ พร้อมรับประทานจ้าหลังจากไปทอดมาใหม่ๆเลย ก็จะแพนให้ดูกันเลยเนาะ มันน่ากินขนาดไหนทุกคน แพนให้ดูเลย ก็จะมีไอ้แป้งหลุดออกมาบ้างเนาะ เพราะเราไปพลิกไปพลิกมามากเกินไป แต่กระเทียมนี่หอมมาก หอมกระเทียมมากทุกคนเนี่ย น่ากินไหมเอ่ย ปีกไก่ชุบแป้งทอดกระเทียมจ้า คือหอมกระเทียมมากทุกคน น่ากินตรงที่กระเทียมนี่แหละจ้า เราก็มีน้ำจิ้มด้วยนะจ๊ะ วันนี้เราก็ทำน้ำจิ้มมะขามจิ้มกับปีกไก่จ้า เข้ากันดีมาก จ้า น้ำจิ้มของเรา แซ่บเลยจ้า ใส่ข้าวคั่วหอมๆเด้อ อืม จิ้มมะขาม เผ็ดเปรี้ยวหวานหอมข้าวคั่วหอม ผักชีฝรั่งจ้า แซ่บๆ เมนูวันนี้ก็แซ่บ เบื่อส้มตำก็เปลี่ยนมาเป็นไก่ทอดบ้าง จิ้มแจ่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขออนุญาตไปชิมกันจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า แซ่บหลายเมนู อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆเนาะ บ๊ายบายจ้า